เงาที่เห็นอยู่นี้มาจากเบย์เบลดตัวใด
เฮ้ย มุมป้านมุมบน
ฟินิกซ์เหรอ
ไม่ใช่ฟินิกซ์ครับ
ไม่ใช่ฟินิก
ไม่ใช่ฟินิกซ์ไม่ใช่ฟินิกซ์แหละ
รันซอส
ไม่ข้างล่างข้างล่างคือใส่สามไม่ก็ใส่สี่เพราะฉะนั้น
ใส่ ดูบิดบิด
ดันซอส
อนุมานคือ
มันเป็นยูไนท์ป่ะ
ตอบมาดันซอส
ไม่ใช่ดันซอสครับ
ลีออนเคส
ไม่ใช่ครับ
เลออนเคไม่ใช่ตรงนี้
เฮล
เฮลเหรอ
เฮลเฮลสักตัวหนึ่ง
เฮลไซ
ถูกต้องครับ
จากมันใหญ่
เฮ้ยอันนี้ตัวตี
อ่าซามูไรครับ
นินจา พูดผิด
บิดบิดมันมาแล้วเนี่ยนะสต็อกมา
ดูเบรไม่ได้ดูบิดเลย
อ๋อ
วาน
สูงสัตว์
ชื่อชื่อ
ดูแม่งโคตรชัดเลย
วาเวฟ
สูงสัตว์
วอลเว็บ
เวฟเวฟเวฟฟินิก
ฟินิกซ์
ฟินิก
วิง
วิง
ฟินิกยังไงก็วิ่ง
ฟินิกซ์ถูกต้องครับ
เก็บไอ้บิดดอทเออบิดดอทบิดดอท บิดดอทใช่ไหมรู้เขาตัดมันแตกไว้เหี้ย
ผมเห็นจากผมก็รู้แล้วแม่งชื่ออะไรนะ
อะไรอะไรอะไรเดี๋ยวแบ็คเชล
แบ็คเชล ขาวดำ
เจอถูกต้องครับ
อืม
บิดดอทบิดดอท
ไหนแล้ววะเนี่ย
พี่ต้องเป็นลบบิดข้างล่างเว้ยถ้าลบบิดข้างล่างนะไอ้เหี้ยไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ยตาย